โอ้โห เอาไว้ถ่ายรูปนะครับผม นี่แกจัดแล้ว แกจัดแล้ว น่าจะกินชิมได้เนาะ
มาได้
ตอนนี้เรามาถึงสวนอินทผลัมนะครับ ผมอยากให้ท่านดูเจ้าของตัวจริงนะครับ เป็นใครนะครับ ผมอยากให้ท่านแนะนำตัวเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมหมอจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์นะครับ วันนี้ก็อยากให้มาชมสวนอินทผลัม 4J คำว่า 4J ก็คือหมอจาหมอเจี๊ยบเจนจูน
ครับ
เรามี3,000นะครับ
แล้วเดี๋ยวคุณหมอขาดทุน
ไม่เอ้าเข่ง
เอาเข้าไปหยิบมาแล้ว
หยิบเลยคนละลูก
อนุญาตแล้ว
เอาบนเอาบนเลย
ตัวบนนี้เนาะ
ตัวบนจะแร่ธาตุเยอะกว่า นี่ก็ได้ที่สองนี่ก็ได้เอาให้พี่ยาวนี่อันหนึ่งให้พี่กิติพงษ์อันหนึ่งผมผ่านแล้วอ่ะ
ครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวครับ วันนี้ นั่งเล่นไปนั่งเล่นมานะครับ คิดอยากจะออกไปหากินอินทผลัมนะครับผม ก็สำหรับแถวบ้านเรานี่ก็จะมีอยู่ที่สวนทางไปเดชอุดม นั่นก็คือเป็นสวนของคุณหมอจาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์นะครับ อดีตสสพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้เราก็จะออกเดินทางหลังจากนั้นแล้วนะครับ ถ้ามันยังไม่มืดค่ำก็จะไปหานอนตามเถียงไร่เถียงนาไปนะครับ ผมโอเค ติดตามพวกเราไปนะครับ ครับเดินด้วยท้องครับผมก็จะออกไปกินอินทผลัมครับมากินก๋วยเตี๋ยวก่อนเตี๋ยวห้องแอร์ครับเตี๋ยวห้องแอร์นี่เตี๋ยวน้ำใสครับผมเอาเลยหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะครับนี่เตี๋ยวข้าวหมูแดงเนาะเราก็จะซื้อเขาเรียกอะไรนะ
เมี่ยงทอด
เมี่ยงทอดเนาะปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะหรือเมี่ยง
ปอเปี๊ยะทอดนะครับ ไปกินเล่นครับผม แล้วก็มี
เปี๊ยะทอด
อันนี้หมูสะเต๊ะบะยาย
สะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะเนาะแต่เราเอาเมี่ยงทอดนะครับ
เอาคลิปเนี่ย
ร้อย เติมครั้งละ3หลังจากที่เรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เดินทางออกมาก็เติมน้ำมันแล้วก็ ตอนนี้เส้นทางที่เราจะไปนะครับเป็นเส้นทาง เดชอุดมครับเดชอุดม ก็ห่างจาก สี่แยกบ้านจานนี่ไม่ไกลนะครับผม อีกสักครู่ก็คงจะถึงแล้วล่ะโอเคนี่คือเราจะไปสวนทุเรียนครับไม่ใช่สวนทุเรียนอินทผลัมครับผม ครับในที่สุดเราก็มาถึงแล้วสวนอินทผลัมนะครับผม มันก็ช่วงนี้มันก็ไปปลายปีแล้วเนาะมันก็ออกนานแล้ว เขาเรียกว่ามันวายนั่นเองนะก็จะพอเหลือนะครับ ไปลองเดินเข้าไปดูนี่ ตรงนี้เนาะ
ก็มีผมได้ดูอยู่
พอได้ดูนะครับ
สวนอินทผลัมโพเจ
นี่ยังเหลือครับยังเหลืออยู่
มันยังมีเหลืออยู่นี่
โอ้โหเอาไว้ถ่ายรูปนะครับผม
โอ้โห
นี่แกจัดแล้วแกจัดแล้ว น่าจะกินชิมได้เนาะ
มาได้ โอ้เพราะว่าข้อแนวหมดแล้วเนาะ
เยอะเลยแหละครับไม่รู้ว่ากี่ไร่กี่ต้นเนาะ ก็เป็นเงินล้านแหละครับผมนี่กว้างเลยกว้างเลย นี่ ไปเราก็คงจะถ่ายรูปกับป้ายนี้นะครับแต่ก่อนเราเอาฮาร์เลย์มา ครับสวนอินทผลัมนี่ก็จะมีที่นั่งกินกาแฟด้วยครับแล้วก็จะมีที่ขาย ไปเราเดินไปดูที่โน่นก่อนไป มีตลาดขายนะครับตลาดขาย ใส่เป็นกล่องกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้200ค่ะนี่กล่องครึ่งกิโล100
100
อันนู้นจะเป็นลูกล่วงของละ100
โอ้ค่ะมีลูกล่วงนำได้เลย
ลูกร่วง
ชิมได้เลยจ้ะ
ลูกมันร่วงบ่
คิดถึงรัก
แบบเราเอามาเยอะๆแล้วมันก็หล่นเราก็เก็บมาล้าง
คนนะ
อ๋อคิดว่ามันท้องร่วง อินทผลัมท้องร่วง อันนี้ก็เป็นพวงนะครับเป็นพวงเนาะ เอาเราก็จะซื้อไปกินเอาครึ่งกิโลนี่50 บาทบ่
100
100
โล200
กิโลละ200เราเอาครึ่งกิโลเนี่ยเอา100อุดหนุนได้มาแล้ว
เอามาเนาะ
ไปแล้วอามงอามาก็ไปแล้ว
มา
ไปแล้ว
ครับแกไปสบายแล้วไปสบายแล้ว คุณหมอมาไหม
วันนี้ยังไม่เข้าค่ะ
ยังไม่เข้ามาทุกวันอยู่ใช่ไหม
ไข่เยอะมากค่ะ
อ๋อ ครับโอเค ไปนั่งกินเนาะ บริการห้องน้ำด้วยนะครับโอ้โหดูผมจะพาไปดูนะครับห้องน้ำใหม่นะครับ ต้องถอดรองเท้านะครับเปลี่ยนรองเท้า เนาะนี่ ผมคงไม่เข้าไปนะครับนี่ก็อ่างล้างหน้าครับโอ้โหสะอาดครับสะอาดเลย ยิ่งกว่าโรงแรมหรูเลยครับผม นี่ ดูเอาครับสะอาดสะอาดเลยท่านใดจะมากินอินทผลัมนะครับของคุณหมอจตุรงค์เพ็งนรพัฒน์นะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งเล่นด้วยครับที่นั่งเล่นกำลังสร้าง เนาะนั่งกินอินทผลัมด้วย นี่ กำลังสร้างนะครับ โอ้นั่งดูนะครับสวน อินทผลัมเนาะหลังจาก หมดฤดูกาลของทุเรียนภูเขาไฟแล้วก็มากินอินทผลัมนะครับผม นี่ก็มีลูกค้าเข้ามา เยอะแยะเลยนะครับ มานั่งข้างในเย็นๆนะครับผม ไม่ต้องถอดไม่ได้ถอดหรอกนี่ก็จะสั่ง เอา ชาเขียว ชาเขียวปั่นนะ ครับแก้วเดียวแก้วเดียวเลยครับผม นี่
ผมก็มาไก่ที่กัน ผมมันเป็น
นั่งเย็นสบายห้องแอร์ครับถ้าหากท่านใดอยากจะมาเที่ยวนะครับผม สวนอินทผลัมเนาะ
นี่ แบบอบหน่อยเดียว
มาจากไหนก่อนครับ
มันจะเอกมาไก่ที่กัน
มาแต่เลดอุลมนี่บอกอ๋อเลดอุลมค่อยลำค่อยร้อนเนาะ <laughs> มากินอินทผลัมครับผมเลดอุดมผมก็มีเพื่อนเยอะเลย100 บาทครับผมมากิน ดีกว่าเขาเอาไปใส่ผ้าข้าวให้กิน
ครึ่งโลโลละ200 บาทอันนี้
มีโอกาสกินก็กินเลยครับผม
โลอันนี้นะ
นี่โลละ200
จ้า ข้างหลังมากิน
ในเมืองที่แบบปลูกอย่าง
วันนี้สีแดงไม่มี โอ้คนกันไปมาเนาะ นั่งชิวๆตรงนี้
อร่อยหวานหวานกรอบครับหวานกรอบ
หวานมากอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
พวกเบาหวานก็หวานหวานมากหวานจริง
หวานมาก หวานมากๆเลยนะหวานแบบกรอบแบบ เนาะ แบบหวานมากๆเลย ดูลูกมันเนาะ ดู
ๆตอนนี้เรามาถึงสวนอินทผลัมนะครับ ผมอยากให้ท่านดูเจ้าของตัวจริงนะครับ เป็นใครนะครับ ผมอยากให้ท่านแนะนำตัวเลยครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมหมอจตุรงค์เพ็งนรพัฒน์นะครับ วันนี้ก็อยากให้มาชมสวนอินทผลัม 4J คำว่า 4J ก็คือหมอจาหมอเจี๊ยบเจนจูน
ครับ
เรามี3พันธุ์นะครับ แต่ที่หลักๆวันนี้ก็คือพันธุ์บาฮีสีเหลือง และสีแดงโคเดซี่อยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราจะดูบาฮีเราครบผสมครบ150
ครับผม
วัน แล้วก็ ลูกเราหวานกรอบเพราะเราใช้การหน่อพันธุ์ที่ดี
ได้ไหม
ได้รับการผสมเกสรและบริหารจัดการได้ปุ๋ยที่ดีนะครับนี่คือบาฮีนะครับเหลืองครับเราใช้เวลาประมาณ150
ครับ
วัน แต่วันนี้สุกแล้วเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ชิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้
ต้นนี้กี่ปีครับหมอ
ชิมเลย ต้นนี้เนี่ยหน่อพันธุ์เรามาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นต้นนี้มันก็จะ อยู่ในดินเนี่ยประมาณ 3-4 ปี
3-4 ปี
แต่ว่าเขาออกมาจากแม่เขาแล้วเนี่ย3 ปี
ครับผมทราบข่าวว่าหน่อพันหน่อหนึ่ง
รวมแล้วก็ 6 ปี ได้
เท่าไหร่ครับ
<laughs> ราคาสูงพอสมควร เดี๋ยวถ้ามาติดตามหลังไมค์
ครับ ครับ
<laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นหน่อพันธุ์เนี่ยเขาสูงอยู่แล้ว เหมือนต้นนี้ครับนี่หน่อพันธุ์ที่มาลงนี่ต้นนี้นี่ ต้นนี้คือหน่อพันธุ์ที่เราแยก
หนพันที่อ๋อ
หน่อพันธุ์ที่แยกมาจาก
หน่อพันธุ์ที่แยกมาจากสวนเราแล้วนี่
ต้นแม่นะครับผม
ต้นแม่เนี่ย เพราะฉะนั้นการแยกหน่อเนี่ยเราต้อง
อายุกี่ปีคะ
เอากาบมะพร้าวมาหุ้ม
โอ้
ตอนเขาแล้วเอาพลาสติกหุ้มพอได้ดีปุ๊บเราเอาเสียมแซะออก เอาแฉลงแซะออกแล้วถึงมาลงดิน เพราะฉะนั้นอันนี้นี่ถือว่าสำเร็จจริงๆเราล้อมไปแล้วเนี่ยปีหน้าได้กินเลยเพราะว่านี่ลงมาได้ไม่ถึงปีประมาณ8 เดือน 7-8 เดือน
ครับ
นะครับนี่หน่อพันธุ์ ส่วนที่ถือว่าสวยอยู่แต่ว่าเราไม่อยากให้ทานเพราะมันไม่หวานเต็มที่
กล่องละร้อย
นะครับอยากให้ทานสีเหลืองแทนมากกว่านะครับเดี๋ยวจะให้ชิมบนต้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรอสักเลข
ครับนี่ก็คือการที่เราจะทำ
เราผสมเกสรวันไหนเราจะเขียนไว้อย่างนี้ 6 เดือน
ครับเขียน
6 เดือน
ครับ
3 อันนี้ที่กำลังเห็นอยู่นี้ตัวนี้คือ30
3
เดือน3อันนี้ก็8 เดือน3
โอ้ยเขียนไว้
ส่วนอันนี้31 เดือน 3 เขียนทุกอัน
ต้องเขียนเอาไว้เลยนะครับแล้วก็ห่อหุ้ม
ครับนี่ทางนี้จะเห็นเลย31 เดือน3
นี่คือพันแบบไม่ให้น้ำเข้าเลยนะครับพันอย่างดีเลยครับผมเป็นถุงพลาสติกพิเศษเลยนะครับผม
พันแม่น้ำเขาไม่ได้เลยแล้วก็ ดึงโน้มกิ่งมาให้ยึดมาเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้น
6 เดือน 3
อันนี้ ยังไม่จัดนะแต่ยืนยันว่าหวานแล้ว ทานได้แล้วท่านช่วยหยิบมาลูกบนเหลืองๆมา
กี่วันน่ะ
หยิบกันเลยท่านหยิบเลย
อืม
จุ่มเลยเด้อจุ่ม บนเหลืองๆนั่นแหละ
มีมาเผื่อด้วย
เอามาเผื่อเอามาเผื่อเอามาเผื่อ3 ลูกเลย4 ลูก อ้าว ชิมได้เลย กรอบ หวาน เพราะมันยังไม่ถึงนะ มันต้องเป็นเดือน
ได้แล้วได้แล้ว
30เดือน 9เดือน8
กี่เดือนคะ
30เดือน 8
หวานแล้ว
หวานครับหวานกรอบเลยครับ
หวานกรอบเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราใส่ NPK ตัว K สูง แล้วก็บำรุงด้วยขี้ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราดูแลดินนี่นะ ไม่มีการยาฉีดยาฆ่าหญ้าเลย เพราะฉะนั้นจะมี ไส้เดือนปรุงดิน เพราะฉะนั้นคนมาตัดหญ้าหมดเลย ไม่ฝาดแต่ไม่ฝาดไม่มาก
โอจะพาท่านมาดูพันธุ์สีแดงนะครับผม
โอ้แต่แสดงว่า สีแดงนี่มันลูกโต
อันนี้พันธุ์อะไรนะ
เนี่ย
กว่าเนาะ
คะสีแดงพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์สีแดงครับผม
ลูกจริงๆก็พันธุ์สีแดงโคไนซี่
ก็สวยอยู่นะสวยนะ
สวย
พันโคไลซี่
โคไลซี่
โคไนซี่
โคไลซี่นะ
โคไนซี่
สวยนะนี่
โคไลซี่นะ
อ้าวนี่เข่งตรงนี้ อันนี้ใหญ่หน่อย
สวยอยู่นะนี่
คือเมื่อกี้เนี่ยมันพวงนั้นมันเล็ก จริงๆสีเหลืองลูกใหญ่กว่า
อ๋อ
อ๋อ
นี่อันนี้คือโคไนซี่สีแดง ดูวันที่ที่ผสมนะครับ8 เดือน 4
8 เดือน 4
นี่
นู่นข้างบนค่ะ8 เดือน 4
เห็นไหมท่าน 8 เดือน 4
อืม
เพราะฉะนั้นต้องบวกอีก5 เดือนคือ
บวกอีก5 เดือน
แปด
8 เดือน 9
8 เดือน
วันนี้มัน
ใช่ 8 เดือน 9
อีกเดือนกว่า แต่เขาเข้าสีแล้ว
อ๋อ
นี่เขาอย่างนี้ยังเข้าสีไม่เต็มที่
อ๋อ
แต่นี่เข้าสีแล้ว อย่างนี้ยังเข้าสีไม่เต็มที่ นี่เข้าสีแล้ว ถ้าจะชิมให้ชิมลูกบนๆก็พอทานได้ แต่ทำหวานความฝาดเนี่ยต้องถือว่ามันยังไม่ครบกำหนดอ่ะลองเดี๋ยวดูก็ได้
ลองลองลอง
ลองชิมดู เอาบนๆเลยบนๆบนๆดู ให้พี่ยาวด้วย ให้เข่งด้วย
ได้แล้วค่ะ
เอาได้
ได้แล้ว
เอาพอแล้วเก่งชิมดู พอแล้วสามลูกพอแล้วล่ะ
ถ่ายอ้วนเนี่ยเอา
เอา
คนละหน่วย
เก่งชิมดู
ทานได้แต่ว่าฝาดนิดหน่อยกัดตำยาว
ชิมดูสีแดงครับผม
ฝาดนี่เพราะมันยังไม่ถึงเวลา
อืม
เนี่ย
นะมัน8 เดือน 4โคไนซี่
ก็หวานนะครับหวาน
กัดคำแรกเนี่ยจะมีความฝาดนิดนึงเพราะเขามี
ใช่
เนี่ยมายืนนี่เดี๋ยวถ่ายไกลกับ
เอนไซม์เคลือบกระเพาะ
ลูก
อืม
และมีต้านอนุมูลอิสระเยอะ มีลิวทีนซีแซนทีนแก้ มะเร็งต่อมลูกหมาก เป็นอนุมูลอิสระได้เยอะ
ที่ไม่ได้ถ่ายกาแฟนะ
เพราะฉะนั้น
อันนี้นะ
ความหวานเขาเนี่ยจะไม่หวานเหมือนสีเหลืองทีเดียว
นี่คือต้นตัวผู้นะครับเราต้องมีต้นตัวผู้ด้วย
โอ้โหมากเลยเนาะ
กาบเกสรจะเป็นอย่างนี้
เพราะว่าจะได้เอาเกสรไป
เห็นไหม
นะครับ
กาบมันจะเป็นแบบนี้
ให้กับ ตัวเมียนะครับผม
กาบมันเป็นเหมือนกาบหมากอะ
นี่
เนี่ย
จะ
โอ้
ไม่ติดลูกนะครับผม
กาบเหมือนกับหมากเนี่ย
นี่คือตัวผู้
กาบเป็นแบบนี้ แต่ถ้าตัวเมียมันจะเป็นสาย
นี่ตัวผู้ครับ
โยงมาแบบนั้น
อันนี้กี่เดือนแล้วนะครับคุณหมอ
28 เดือน 3 ต้องกิน28
28 เดือน 3
เดือน 5
เมษาพฤษภา
พอดีเดือน
ครับ
มิถุนากรกฎา4 เดือน
อืม
เอาเด็ดได้เลย
5 เดือนก็
4 เดือนแล้วครับไม่แล้วครับ
ชิมได้
พอแล้ว
ผมคุณหมอ
ชิมได้ชิมได้นี่
ชิมเยอะแล้วเดี๋ยวคุณหมอขาดทุน
ไม่เอาเข่ง
<laughs> เอาเข้าไปหยิบไปแล้ว
หยิบเลยคนละลูก
ไม่
อนุญาตแล้ว
เอาบนเอาบนเลย
ตัวบนนี้เนาะ
ตัวบนจะแร่ธาตุเยอะกว่า นี่ก็ได้ที่สองนี่ก็ได้ เอาให้พี่ยาวนี่อันนึง ให้พี่กินพงอันหนึ่ง
แล้วคุณหมอเนี่ย
ผมผ่านแล้ว ชิมเลย
โอเคครับ
เอาใจ
นี่คือนะครับ
อืมหวาน
ผลผลิตออกมานะครับผม
หวานดิ
แล้วคุณหมอเนี่ย
หวานใช่ไหมครับ
อร่อย
28 เดือน 3อ่ะ
เอากินกินกิน
ลูกเขียวนี่อย่างเงี้ย
เป็นยังไง
อาหารเขาไม่ถึงต้องเด็ดทิ้ง
หวานหวานหวานนะครับผม
อ๋อเด็ดทิ้งเลย
อาหารไปไม่ถึงเพราะว่ามันสุกไม่ทันเพื่อนแล้ว
นี่
อืม
ศัตรูอีกตัวหนึ่งก็คือแมลงวันทอง
ครับผม
แมลงวันทองเขาจะมาตอดปุ๊บเนี่ยผิวเขาจะช้ำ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 เลย
ครับ
เราก็เลยต้องมีฟีโรโมน นี่ครับ ฉีดฟีโรโมน fly stick มาที่ขวด แมลงทองจะได้กลิ่นหอมเรียกเข้ามาเขาจะมาชนและติดเป็นกาว จะไม่ไปไหนเลยเพราะฉะนั้นเราจะมีฟีโรโมนนี้แต่ช่วงนั้นเนี่ยเราใช้ห่อแบบมุ้ง แต่วันนี้เราห่อแบบไม่เข้าเลย แมลงวันทองเข้าน้อยหน่อยถ้าเราไม่เปิดถ้าเปิดก็จะโดนนิดนึงนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาถ่ายอยู่บนสกายวอล์กนะครับผมที่สวนอินทผลัม โฟเจนะครับผม นี่
โอเจ
โฟเจนะครับ
ถ้าด้านหลังปุ๊บจะเห็น
นี่ผมจะถ่ายให้ท่านดูบรรยากาศ
สวนอินทผลัมเหลืองสุกๆเลย
รอบๆนะครับผม นี่คือสวนอินทผลัมนะครับที่เราขึ้นมาด้านบนนะครับ
เบญจลักษณ์
จะถ่ายบรรยากาศนะครับสกายวอล์กนะครับสวนอินทผลัมของคุณหมอจตุรงค์เพ็งนรพัฒน์นะครับผม นี่ตอนนี้กำลังขึ้นมาชมวิวนะครับ ก็มีคู่บ่าวสาวนะครับมาสวีทหวานกันนะครับผม
พูดถูก
อดีตท่านเป็นสสนะครับผมสสนะครับเป็นเพื่อนของคุณหมอจตุรงค์นะครับ
ก็อยู่สองคน
ขอบคุณมากเพื่อนรักมากเลย
นี่เพื่อนรักมากเลยนะครับผมตอน
เป็นสสทั้งคู่เลยรุ่นเดียวกัน
ที่ปรึกษาไม่มีค่าตัว
นี้นี่ <laughs> ครับทั้งสองท่านนะครับตอนนี้ก็หยุดพักผ่อนก่อนเนาะ
เราอยู่ริมถนน 24นะครับตอนนี้โชคชัยเดชอุดม
ครับผมนี่ครับผม ครับผม
โชคชัยฝั่งนี้400ต้นจะเป็นปลูกปีที่3ที่4ฝั่งนี้นะครับ400ต้นส่วนฝั่งนี้
ก็ ครับ
มา
300ต้นปลูกที่
ลงตั้งนี่ว่าได้อินทผลัมยักษ์
ปีที่ 2 ปีที่2
ครับ อันนี้ทางนี้กี่ปีแล้วนะครับ
เราจะเห็น ประมาณปีที่3กับปีที่ 4นะครับ
ครับผมโอ้โห สวยงามมากเลยครับผม
แล้วก็ฝั่งนี้ปีที่1ปีที่2
ครับ วันนี้เราถ่ายอยู่บนสกายวอล์กนะครับผม
ค่อยๆจับด้วยจับเราด้วย
ครับ
แต่ลูกเนี่ยหน่อเขาใหญ่มากเขาสาม
โอเคครับ นี่คือสวนนะครับอินทผลัมโฟเจนะครับผม แล้วก็มีสกายวอล์กด้วยนะครับแล้วก็มีรูปจำลองนะครับที่สร้างขึ้นมานะครับมีพันธุ์สีเหลืองแล้วก็
ลูกอินทผลัมจำลอง สีแดงกับสีเหลือง แล้วธรรมชาติมากมีลูกร่วงด้วย
สีเหลืองนะครับผมตอนนี้สุกเต็มที่ครับร่วงแล้วครับ <laughs> ร่วงแล้ว
ลูกร่วงแล้วอันนี้ร่ วงเสร็จก็มีคนมาผ่ากินด้วย มีผ่าเรียบร้อยเลยหยิบมาหน่อยนี่ที่ผ่า
เออ
มีผ่าแล้วปกติมันต้องไว้ให้ประกบคู่เอาอย่างนี้เลยผ่าเข้ามาเลย และนี่คือสีเหลืองบาฮี นี่คือเบรมสีส้ม
เบรม
ครับ
แล้วก็สีแดงโคเดซี่ อ้าวเข้ามาเลยเข้ามาเลย จับได้จับได้จับได้ ได้ ครับ วันนี้เราก็มาเที่ยวสวนอินทผลัมจนครบแล้ว และเราสุดท้ายเราก็ได้ขึ้นสกายวอล์กและมีร้านกาแฟที่ OJ Home Cafe ซึ่งมีป้ายอยู่ตรงนี้ แต่ร้านอยู่ตรงนี้นะครับ ได้ชื่นชมบรรยากาศชิลๆมีความสุขนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านท่านกิติพงศ์นะครับ
นี้ทางนี้
ทั้งท่านพี่ยาวนะครับแล้วก็ภรรยาแล้วก็คุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เก่ง ขอบคุณทุกท่านนะครับโอกาสหน้าเราพบกันใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอด
เราจะมีดีๆมันๆและมีพันเบรมไหมทานครับ
เจออีก
ขอบคุณมากครับ
อิ่มอร่อยและสดชื่นที่สุดเลย
บกมือหน่อยครับบกมือหน่อยคร
ขอบัคุณมากครับ
บโอเคครับ
กินอินทผลัมแล้วห่าวดี
ครับตอนนี้เราก็ได้เดินชมนะครับสวน
อินทผลัม
อินทผลัมนะครับผมมีสมอง เนาะ
สมอง
จะพูดแต่ทุเรียนทุเรียน เพราะว่าเรา นะครับเคยชินแต่ไปเที่ยวสวนทุเรียนครับนี่สวนอินทผลัมครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาถ่ายทำท่านดูนะครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับผมเอาไว้คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถ่ายถามว่าปลูกยังไง
ขั้นตอน
ขั้นตอนการปลูกการดูแลรักษายังไงครับศัตรูพืชมีอะไรบ้างนะครับคอยติดตามพวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปต่อไปครับผม
ค่ะ